สวัสดีครับ พบกับผมครับ ผมอั้ม CL อะไหล่ยนต์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดติดตั้งกระปุกพวงมาลัย power ของ Mighty X นะครับ ก็คือชุดประหยัดอ่ะ ตอนนี้เราจะขายอยู่ชุดละ 6,500 บาท ก็คือแต่ก่อนมันชุดละ 5,500 เพราะว่าเป็นกระปุกลูกเล็ก แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นรุ่นกระปุกลูกใหญ่ คือมันจะทำให้เบาขึ้น แล้วก็เหนียวได้ดีขึ้นนะครับมาดูของเลยครับ กระปุกตัวนี้คือรุ่นเซิร์ฟนะฮะ ผมเอามาแปลงก็คือ Tiger 4 Win นะฮะ ผมเอามาดัดแปลงเป็น Mighty นะครับ อันนี้คือชุดละ 6,500 อุปกรณ์ก็จะมีทั้งหมดตรงนี้ ก็จะมีมูเร่ร่องเสริมนะครับ ต้องเสริมตรงมูเร่หน้านะครับ เป็น4ร่อง แล้วก็จะมีสายพานให้ แล้วก็จะมีสาย power ให้ทั้งหมด 1 2 3 เส้นนะครับ สายรัดมีครบนะครับ เนี่ยมีสายรัดครบ อันนี้คือท่อน้ำนะฮะ ท่อน้ำก็คือรถธรรมดาจะเปลี่ยนเป็น power จริงๆ มันต้องเปลี่ยนหม้อน้ำแต่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนหม้อน้ำเราต่อท่อน้ำตรงเลย เรามีเหล็กรัดให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวปั่น power มาตรงนี้มีตัวปั่น power นะครับ แล้วก็จะมีกระป๋องน้ำมัน power แล้วก็มีสายพาน มีน้ำมันให้ขวดหนึ่ง อันนี้ครบชุด 6,500 บาท ส่วนถ้าชุดแท้ตรงนี้ก็จะเป็นชุดละ 7,500 บาท ก็คือกระปุกตรงรุ่นเลยนะครับ 7,500 บาทนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาทางเฟซที่ร้านได้ CL อะไหล่ยนต์นะครับ หรือจะติดต่อที่เบอร์โทร 02-235-5722-3 ถ้าใครถนัดไลน์ก็ตัวแอดนะฮะ CL-CHALEE นะครับ CHALEE นะครับ ทางร้านจะไม่มีทาง inbox หาลูกค้านะครับ ถ้า inbox หาลูกค้าไปเองนี่คือมิจฉาชีพ ทางคุณจะต้องติดต่อเรามาเองนะครับ ส่วนไอ้ใบราคาสินค้าที่ชอบถามกันมา ตอนนี้เราจะแจกเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็จะแจกพวกอู่ซ่อมรถกับร้านค้านะฮะ พวกบุคคลธรรมดาเราจะไม่แจกนะ ติดต่อ inbox มาถามเป็นชิ้นๆพอนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ